Yeah. Oh, I am so to be you happy, you happy คบกับฉันนะไม่มี money มี money เธอก็ไปจากคนที่ดีดี ที่ดีดีและก็ทิ้งฉันไว้อยู่ตรงนี้และฉันจะรอเธอตรงนี้ I am so proud to be you happy, you happy คบกับฉันนะไม่มี money มี money เธอก็ไปจากคนที่ดีดี ที่ดีดีและก็ทิ้งฉันไว้อยู่ตรงนี้และฉันจะรอเธอตรงนี้ อย่างที่เธอนั้นบอกฉันนั้นมันกระจอกไม่มีดีทั้งหน้าตา yeah เคยเดินเข้าไปกอดเธอก็บอกตลอดว่าให้ห่างอย่าเข้ามา yeah ทั้งที่ตัวฉันนั้นก็รู้ว่าตัวเธอนั้นมาเจ้าชู้ แต่ก็ยังรักใจมันอยากพักทำไมเธอถึงบอกหูเคยคบกันมาตั้งนานแต่เธอมาเลือกวางฉันเองก็เจ็บ Yeah มันไม่ใช่วันหวานที่ฉันโคตรรำคาญแล้วไปหามันมาเสพ Yeah เธอน่าจะรู้ตอนฉันจี๊ด yeah แต่ไม่สนใจกันสักนิด yeah ฉันก็ต้องพักแล้วต้องหยุดรักแล้วต้องตามสักที โอ้ย baby ยอมเข้าใจกันสักทีฉันรู้ว่ามันนั้นไม่ดี โอ้ย baby สุดท้ายเธอคงต้องไป แล้วฉันจะทำเพื่อใคร I am so to be you happy, you happy คบกับฉันนะไม่มี money มี money เธอก็ไปจากคนที่ดีดี ที่ดีดีและก็ทิ้งฉันไว้อยู่ตรงนี้และฉันจะรอเธอตรงนี้ I am so proud to be you happy, you happy คบกับฉันนะไม่มี money มี money เธอก็ไปจากคนที่ดีดี ที่ดีดีและก็ทิ้งฉันไว้อยู่ตรงนี้และฉันจะรอเธอตรงนี้
ก็เพราะว่าฉันนั้นไม่มีไรดี ตังในกระเป๋ามันก็บอกไม่ค่อยมี รวมถึงหน้าตาที่ของฉันมันไม่ดี แต่เรื่องความฮักอยากให้มองกันดีๆ มองมาสักที ถ้าเธอไม่เสีย ถ้าเรื่องหัวใจฉันก็มี อยากให้เธอลองและหันมองมาสักที เธอจะรู้ว่าตัวฉันมันยังรักและหวังดี บางทีทนไม่ไหวก็ระวังกันเอาความรู้สึกที่มันทำร้ายเทลงไปย้ำเธอมันนางฟ้ามันช่างห่างกันทิ้งให้ฉันนั้นอยู่ตรงนี้สุดเธอก็นี่จะมาสุดท้ายไปกับมันฉันไม่แค่คนธรรมดาเสื้อผ้ารองเท้าก็แค่ของธรรมดา ไม่ได้พิเศษหรอกนะวันที่เธอร้องฉันนะพร้อมเข้าไปหาสิ่งที่มันนั้นเห็นจะมาได้คืนแต่เป็นไอ้นี่ตีในแต่แน่มึงย้อนมาบนพลาบอกเขาจะละลาแต่ต้องยอมรับว่าเจ้าเป็นที่หนึ่งให้เจ้าไปกับเขาไอ้ที่เศร้าเบื่อทุ่มเทให้เท่าไรเธอบอกซ้ำหนึ่งมันก็คงไม่พอเธอก็คงไม่รอเพราะที่เหตุจังใดเจ้าก็บอกคือ
Yeah, yeah, yeah ยังเป็นอ้ายที่บ่ลืม